เดิน สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ไอ้นี่ครับ แนะนำเซิร์ฟ มายคราฟ หนึ่งจุดห้าจุดสอง ครับ เนี่ยครับ จุดเกิดเป็น เข้ามาปุ๊บ คุณก็วาร์ปไปนี่ครับ ก่อนแรกก็สมัครรหัส สมัครเรียบร้อย คุณก็เดินเข้ามาในนี่ วาร์ปไปโซนสุดเซิร์ฟครับ โก้ นี่ครับ ก็บอกขวา นี่กดนะครับ คุณก็ไปนี่ครับ ปึ๊ด แล้วก็นี่อีก เอ้ย วัว เว้ยเว้ยเว้ยเฮ้ย แล้วเนี่ยครับ มาแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ คุณก็สร้างบ้านเลยครับ ขออีก ขอพูดอีกครั้งนะครับ นี่เป็นเซิร์ฟ หนึ่งจุดห้าจุดสอง นะครับ คุณจะสร้างอะไรก็ได้ครับ แต่ผมขอ เอ้ย สมาชิกอีก สองคนครับ ใครเข้ามาสองคนแรก จะให้เป็นคน ช่วยสร้าง เดี๋ยวผมจะให้ โอ พี ไปเลยครับ ถ้าใครอยากเล่นผมก็ให้ ไอ พี ไปแล้วนะครับ เซิร์ฟนี้ คุณจะสร้างบ้าน บ้านตรงนี้ บ้านตรงนู้น เป็นทีเนี้ย อะไรก็ได้ ที่สร้างตรงไหนก็ได้ครับ ครับ เดี๋ยวแป๊บครับ เล็กอย่างครับ ใครเข้ามาเล่น ผมจะแจก เพชร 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 ไปกันเลย ใครอยากได้เพชรก็มาเล่นได้เลยนะครับ ไอ พี ข้างล่าง เซิร์ฟเวอร์ Minecraft หนึ่งจุดห้าจุดสอง นะครับ เข้าใจปะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไอ พี ก็คือ สองห้าจุดห้าห้าจุดหนึ่งสองสามจุด หนึ่งสามหก นะครับ นะครับ อ่ะ สมมติ คุณอยากได้อะไร ผมก็ให้นะครับ ใครเข้ามาสองคนแรก ให้เป็น โอ พี ไปเลยนะครับ ต้องการสมาชิก ช่วยสร้างเซิร์ฟหน่อยนะครับ อัปโหลดมาเพื่อให้ทราบว่า ต้องการคนช่วยและคนเล่นนะครับ โอเคปะ จบ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะครับ
Use it once and two, blood flowing like a river. Need a box of tissue. When I'm hunting, I be stunting. You could never find me in the bushes, in the haystacks, in your mother's laundry. Watch me coming free, running up the walls like a boss. What you looking at, bitch? Face my tomahawk chop. Girl, I'm bossing doing I always up to no good. Don't know how I can see out this big ass hood. Walking through the crowd, touching you on the back, using my hidden blade for a secret attack.